สั่งสมทรัพย์ภายในนะ แต่ผมก็บอกเขา หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านพูดว่าคนที่ไม่กลัวนรกเนี่ยมันจะตกนรก แต่คนที่กลัวนรกเนี่ยมันจะไม่ตกนรกท่านพูดไปอย่างนี้แล้วก็เป็นจริงนะ ทุศีลเนี่ยมันลงนรกอย่างยายกุหลาบไปขโมยสร้อย ครั้งเดียวทีเดียวเท่านั้นนะตกนรกนะเห็นชัดเลย นะครับ สรุปแล้วก็คือว่าชีวิตเราเนี่ยเลือกได้ นะ เลือกใช้ปัญญาเห็นถูกนำทางให้กับชีวิตคือมีศีลมีการให้ทาน เป็นคนมักน้อย เป็นอยู่พอดูพอมีพอกินนะพอเพียงอ่ะ สันโดษพอใจในสิ่งที่ตนเป็นตนมีตนเองได้รับ เราอย่าไปเทียบกับคนอื่นนะใครคิดไปเทียบคนอื่นทุกข์เท่านั้นนะ เพราะว่าแต่ละคนสั่งสมบุญสั่งสมบารมีมาไม่เท่ากัน คนหนึ่งทำงานเหมือนเราเนี่ยแต่ทำไมเขาได้ดีเหลือเกินแต่ทำไมเราก็ทำนะแต่ไม่ได้ดีก็เพราะบาปเรามีเยอะ เหมือนน้ำในโอ่งมันมีขี้ดินเยอะเอาน้ำใสใส่เท่าไหร่มันไม่ใสสักที แต่คนนึงมันมีขี้ดินน้อยใส่ไปแล้วเดี๋ยวมันก็ใสง่ายแบบเดียวกันนะนั้นทำอย่างเดียวกันเนี่ยมันให้ผลไม่เหมือนกันเพราะว่าสิ่งที่มันสั่งสมในใจของแต่ละคนไม่เท่ากันด้วยเหตุเนี่ยพระพุทธะจึงบอกให้สันโดษ พอใจในสิ่งที่ตนเป็นตนมีตนเองได้รับแล้วมันจะมีความสุข อย่าไปเทียบกับคนอื่น คิดพูดทำบริโภคใช้สอยให้คำนึงถึงสาระ ประโยชน์ นะแล้วก็อยู่กับโลก กระทำและวัตถุโดยไม่ตกเป็นทาสของมัน เนี่ยใช้ปัญญาเห็นถูกนำทางชีวิต เราขึ้นสู่ตำแหน่งผู้อำนวยการแล้วนะเรารู้นะตำแหน่งเนี่ยนะ เราเข้าใจนะเราไม่ปฏิเสธแต่เราใช้ตำแหน่งนี้ให้เกิดประโยชน์เราก็ได้ประโยชน์จากตำแหน่งนี้ขณะเดียวกันเรา พร้อมจะไปจากตำแหน่งนี้เลย คือเราไม่ตกเป็นทาสของตำแหน่งนี้นั่นแหละคืออยู่กับโลกโดยรู้เท่าทันโลกธรรมรู้เท่าทันวัตถุเรามีเสื้อผ้าเรามีทรัพย์สินเงินทองมีบ้านมีรถยนต์เรารู้เท่าทันมันใช้มันให้เกิดประโยชน์เราได้ประโยชน์จากพวกนี้แต่เราอย่าตกเป็นทาสมันหายไปมันอะไร ทิ้งได้เลย นี่แหละครับคือใช้ปัญญาเห็นถูกนำทางให้ชีวิต แล้วในที่สุดเนี่ย การทำงานและการดำเนินชีวิตของเราก็ประสบความสำเร็จที่ โลกนี้เป็นชุมทางให้ชีวิตได้มาเกิดมาอยู่อาศัยมาทำกิจกรรมทำงานแล้วตายจากไปเราก็จะเป็นผู้ที่ทำงานได้สำเร็จ ทั้งในทางโลกและทางธรรมและขณะเดียวกันชีวิตก็มีความสุข นั่นคือสุดยอดของการ เกิดมาเป็นมนุษย์ครั้งหนึ่ง นะที่ผมได้นำสิ่งต่างๆนี้มาบอกมากล่าวท่านเพราะ30 ปีที่ผมพิสูจน์มาเนี่ยมันเป็นสัจธรรมแล้วก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างให้เห็นได้จริงๆว่าเป็นรูปธรรมมีจริง ทำได้จริง ปัญญาตัวที่สามทำได้จริง ทำชีวิตให้ดำเนินไปอย่างปกติและมีความสุขทำได้จริง ทำงานให้สำเร็จก็ทำได้จริง ผมเกษียณมา8 ปียังไม่ตกงานครับ งานมากจนต้องเลือกบางครั้งต้องปฏิเสธเพราะร่างกายนี่มันไม่ไหว เห็นไหมครับ ยังไม่ตกงานเลย มันอยู่ที่เราครับ เราจะใช้ปัญญาตัวไหนอะ แล้วเราจะมีความสุขไหมถ้าเราใช้ปัญญาทางโลกมันไม่สุขหรอกครับมันเครียดมันทุกข์ แต่ถ้าใช้ปัญญาตัวที่สามปัญญาญาณ intuition นำทางให้กับชีวิตใช้ IQ ทำงาน มันสำเร็จในทุกเรื่องเลย แล้วการบรรยายของผมในที่ต่างๆเนี่ยเขากำหนดให้ผมพูด เมื่อเรื่องที่ผมพูดมันจึงหลากหลาย ถ้าใช้ปัญญา IQ อย่างเดียวไม่ไปไม่รอดครับแต่ต้องใช้อะไรไหม จิตที่นิ่งเนี่ยไอ้จิตที่มันสั่งสมประสบการณ์ข้ามภพข้ามชาติเนี่ยเมื่อเรานิ่งได้เนี่ยมันไปขุดไอ้ความรู้ที่เราสั่งสมไว้เนี่ยเอามาบอกมากล่าวกัน ด้วยเหตุนี้มันจึงได้ออกไปหลากหลาย นี่คือของจริงครับและก็ทำให้ท่านดูได้เห็นจริงๆเนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆ8 ปีมาแล้วยังไม่ตกงานผมว่าจนผมตายก็ยังไม่ตกงาน ถ้าเมื่อไหร่ตายไปแล้วทิ้งขันนี้จิตปฏิเสธร่างนี้มันยังทำประโยชน์ได้ต่อนะ นี่อุทิศไว้ให้ตั้ง20 กว่าปีแล้วยังไม่ตายสักทีให้โรงพยาบาล <laughs> ก็ยังใจอยู่เนี่ยโอ้โหมันใช้คุ้มค่าจริงๆเลย นะครับตอนที่มันยังมีชีวิตอยู่นะเราก็ใช้มันไปบอกกล่าวในสิ่งดีๆทั้งนั้นไอ้สิ่งไม่ดีทั้งหลายคิดพูดทำไม่ดีทั้งหลายเลิกมา30 ปีแล้ว เดี๋ยวนี้ก็บอกไอ้สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยเกิดประโยชน์กับชีวิต เนี่ยก็ไปเป็นประทีปส่องให้เห็น เดี๋ยวนี้ก็จึงไปในทัวร์คิดว่าการบรรยายก็มีเวลานิดเดียวเท่านั้นเองที่จะให้ซักถามปัญหา